สวัสดีจ้า
ว่าสิ มาแตะกอนฝนมันพูน
FC แฟนช่องตอนนี้ฟ้าพระรวยอยู่วัดปู่38เด้อค่ะ มาตามเอาแนวทางสูตรหวยคำนวณของปู่เด้อค่ะ มาเบิ่งน้ำกันว่าปู่จะให้สูตรคำนวณตัวใดเนาะค่ะงวดนี้ มาถามปู่เบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ FC
อันเลขเขาแล้ว
กราบนมัสการค่ะปู่
นี่เขียนเอาซุมเก้าตัวนี่ถือว่า
พา FC แฟนช่องมาตามเอาแนวทางเนาะปู่
ปูให้ปูเอาเน้นตัวเดียว27รถ2 27
2772
ปู่อยากเบิ่งหลักสิบหลักร้อยปู่แหม
โอ้หลักร้อยศูนย์ นี่แหละอันทุ่มมัน
แล้วร้อยเขาว่าปวงหันตาม
หลักร้อย มันมีอยู่แต่ว่า มีสองมีสาม
งวดอาหารปู่หมานบ่ปู่
โอ้ปูบอกไปว่าตัวเก่า
กันแล้ว ตะกี้กันทั้งสามตัวยังเบาอยู่
ซื้อ 23เนี่ย23ปูซื้อหลายแห่ง
ปู่บ่กลับบ่
บ่ มักสองบานมันเป็นหลักสิบมันไปหลักหน่วยตัว
อ่ะ อืม
อ๋อ
เสียเสร็จแล้ว
ลูกสาวก็บ่กลับเลยบ่ปู่
ซุ่มลูกสาวถืออยู่เขาถืออยู่
อ๋อลูกสาวปู่ได้หลายอยู่บ่ปู่
เขาถืออยู่ เขาถืออยู่เด็กน้อย
ถือทุกงวดเลยเนาะ
เด็กน้อยเขาถืออยู่
เลขลูกสาวปูอันใต้ตัวใดมาอันนั้นมูจักเด้
ว่ามันมาแปดตัวเขาถือ83
เออ
นี่เด้ เห็นบ่ปูมันบ่เปลี่ยนเขียนสามตัวถ้าบ่มีสามตัวบ่ถือเลขปูก็บอก
อืม อืม
ปูป้องสองไว้ก่อนเห็นบ่ไง
แม่นอยู่
ค่ะ
ปูมาหกเลยมัน
งวดนี้ถ้าบ่มี4 5 6นี่บ่ปู่
เออนี่บ่ถืออีกคือเก่าเห็นบ่
ถ้าซื้อเลขบ่ติด4 5 6ที่บ่
บ่ถือ บ่ถือ
ถูกเด้อพี่น้องปู่บอก
เห็นบ่บ่หัน 012เห็นบ่
อืม
ถ้าบ่ติดทุนบ่ถือเลขบน
012เด้อค่ะ
นั่นบ่หันเห็นบ่
หมดก่อน
012 บนแล้วที่นี่ปู่ให้เน้น2เด้อค่ะ ให้ซื้อเลขติดเด้อค่ะงวดที่แล้วเด้อค่ะ
นั่นเดียวหัน บ่หัน
ที่ปู่ซี้
นั่นสองบันหกนี่หกนี่ปูมักหกแข้งกว่า
มันออก 332เนาะ งวดนี้4 5 6เด้อพี่น้อง
มักเก่าไทยเด้อปูมักเก่า
อันนี้บนเด้อเลขบนเด้อจ้ะ
นี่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  นี่ปูมักเก่าไทย นี่เราไปใส่ชุดแบบนี้ นี่เดี๋ยว49นี่4
อ๋อ
49 59 69ปูมักกโม เท่านั้น
4 5 6มาจับคู่ใส่590บ่ปู่
เออนี่ล่ะ
อืม
แต่บ่มีสามตัวบ่ถือเลขบน
ค่ะปู่
เมื่อใดก็ตามนี่
4 5 6
มึงรู้เพิ่น
4 5 6จับคู่ใส่590เด้อพี่น้อง
นี่เดี๋ยวเมียงหั่น
ค่ะปู่
ถ้าปีเสียหยัง
สถิติของปู่เด้อค่ะนี่
นี่ มันจะเป็นจังหวะนี้
ปาดปู่ ใส่ปู่อยู่ล่าสุดมันอยู่ไส
บนอย่างเดียว
เลขบน
นี่เด้มันยังมานี่นี่เด้
ล่าสุดมันอยู่ไสปู่
นี่เด้
นี่บ่ล่าสุดมัน
สี่เออนี่ งอมันนี่บางหันก็นี่เด้สองปูก็ยังบอกว่าสองนี่
2
สองปูว่าปูสองเป็นหลักสิบ
2 012มาจับคู่ใส่378เนาะ
นี่นี่นี่
บัดนี้4 5 6จับคู่590เด้อพี่น้อง
449
ซื้อเลขให้ติด4 5 6
บ่เอาแต่ล่างเด้
เอ้า อะไรล่างแม่
ล่างปูเอา27ทนนั่นเดียว
เอ้า
ปู่เบิ่งสูตรเลขล่างปู่แหน่ปู่ที่ปู่เฮ็ดสถิติไว้
นี่เด้ เลขลังปูก็เอาเลขลัง
เลขล่างเขาทำมา9449ดิ
โอ้เอาบนลังก็ได้ได้นี่เด้ ลังมันบ่พิเศษนะบ่อยากเอาไป นี่ ก็ได้นี่เด้เก่าก็มีอยู่นะ
ใส่ปู่จับคู่จังได๋ปู่
ลัง นี่เด้หลักสิบหลักหน่วยคือกันล่ะ
729 ลักหน่วยข้างใต้
หลักสิบเจ็ด
นี่เด้บางหันเด้บางหันนี่เด้83นี่เด้ห้ากล้องก็42นี่เด้
729มาจับคู่กับ
14
อ๋อ
7
นี่เด้
เอาเบิ่งสถิติพี่น้องค่ะ
8
โอ้ยบ่หันบ่ได้เอาเต็มสูตรจังซี่เนาะ
นี่กันตัว นี่ นั่นเห็นบ่นี่เด้เห็นบ่03นี่เห็นบ่นี่ นี่เด้มันออกมานี่10นี่
ค่ะ
10นั่นเห็นบ่
ค่ะปู่
58นี่เด้
ค่ะ
นี่ก็นี่09
ค่ะ
บ่ผิดจักเที่ยดอกเก้าตัวนี่
ค่ะปู่
นี่
ลักสิบตัวเดียวปูมักตัวใด
หลักสิบ
ลักสิบตัวเดียว
ลัง
บน
โอ้บนปู
เดี๋ยวหนูจดก่อนเด้อ
32 บาทเนี่ย
<laughs> โอ้มันใจแห้งสองเพียงว่าลั่นไปเส้นสองบนเพียงว่า
เลขล่างปู่สิให้จับคู่จั่งใดนะปู่
27 27ตัวเดียวเนี่ยปูเด็กลัง
27ตัวเดียวเลยบ่
27ตัวเดียวปูมา
2 7 2 1 2 8จับไปสามตัวเท่านั้นล่ะ
นั่นแหละจับไปสั่นละเอาสองนี่แหละเอาสองเลย
จับไปสามตัว เอาสองเป็นนี่เลย
เอาสองลัก
เอาสองยืนหลักเนาะปู่
เอาสองเป็นหลักสิบ
สองไปลักเด้อนี่คือสามคู่นี่
27 28 21
นี่ปูเน้นสองเด้อมักเด้อสองบนโอ้สองลังหมวดนี่สองนี่
ค่ะปู่
ว่าหันปูมักสามเห็นไหม <laughs> สามมีแน่นอนปูก็ยังไว้อยู่3 6มันไปตัวเก่าปูบ่เนาะ <laughs> สามตั้งแต่ก็มีนั่นนี่เลย
385 บาทมันออกมันบอกเลขเก้าคักเบิดโพด
นั่นแหละปูก็ปูสุเบาเนาะ
583นั่น
เอาบนปู่จับคู่ตัวใดปู่
ปูมัก
เอาตัวใดเป็นหลัก
เอามักหาเก่านี่ปูมัก
เอาตัวนี้บ่เอาห้าเป็นหลักบ่
มักที่เก่าของสิกระไดเด้อใครจะมักเด้อ49 59 69 ปูเอาเบิด
เอาไปแท่น
49 59
49 59 69เท่านั้น
69
ส่ำนี้บ่ปู่
ปูเอาสามคู่เท่านี้
อืม
มีสามคู่เท่านี้ปูเอาเด้อ
ค่ะ
ปูมักหาเก้ากับวงหาเก้าไว้เลย
นี่เท่านี้ หาเก้ามักที่เก้าก็คือ
เลขห้ากับเลขเก้าอันนี้บ่ปู่
เออ
ปู่
บ่มี4 5 6 บ่ถือเลขเด้อปูบอกให้ได้คู่งวดเด้อ
ใส่ปู่หนูเบิ่ง งวดที่แล้วแหน่ ปู่เบิ่งเลขล่างงวดที่แล้วแหน่ให้ FC เบิ่งแหน่ปู่ ว่าหันมา นี่ปู่สิปู่เออนั่นๆให้เขาเจ้าเบิ่งนำ
จะพิจารณาดอก
ปูเพิ่นบ่เอาเด้
นี่พี่น้องคะงวดที่แล้วเด้
ว่าโลด
เต็มชุดมันเด้อ
อพี่น้อง อันนี้งวดที่แล้วเด้อค่ะนี่ เลขหลักสิบปูนบ่ปู่นี่
นี่หลักสิบ
ปู่ให้385เด้อค่ะหลักหน่วยปู่ให้236เด้อพี่น้องงวดที่แล้วอันนี้ก็งวดที่มันออก42เด้อพี่น้อง
นี่ 42เนี่ย
เอางวดที่บอก 14เอาพี่น้องเอานี่อันนี้ลายมือปูเด้อค่ะนี่แคปเอา 2729
14 บ่เสียดอก นี่ เออนี่แหละ น่ะลักทิพย์อยู่เทิงนั่น
หลักสิบนี่ อันนี้หลักหน่วย
เออนี่
781เอา
ปูให้2 7ตัวเดียวนี่
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
สองนี่ปูเด่นสองเด้อล่างเอาใส่สามคู่นี่
ค่ะ อันนี้งวดวันที่16พฤษภาคม 2565เด้อพี่น้องค่ะ
เออ
729
729หลักสิบ781หลักหน่วย
2
ปา
9
ด
7 2 7 8 1วัน
งวดที่แล้วมาช้าเนาะปู่บ่ได้เบิ่งคลิปตัวนี้เนาะ
แม่ เอาเจ้าตัวก็ยังเขียนไว้อยู่หันเบิ่ง
เนาะ ปู่ก็บ่ให้บ่บอกฟ้าแหน่
<laughs> มันตัวเก่าก็ยังว่าเก่าตัวเก่าชุดก็ยังว่า
มันตัวเก่าแต่ปูก็บ่เอา
ปูก็ยังบอกอยู่ให้เบิ่งไปนี่36ปูเอาตัวนี้ยังว่าตัวนี้มันตัวเก่าก็ยังว่าปูมักสามแห้งก็ยังว่านี่
อืม อืม ค่ะ
36นี่กับ83เนี่ยมึงอย่างมักสามแห้ง
แต่ว่าลูกสาวของปู่ก็ได้อยู่เนาะ 32 เนาะปู่
ถือแล้วถือเบิดเลยถึงหลาน
ทั้งบนทั้งล่างปู่
เออนี่เบิ่งอย่างถ้าถือเสียดิหั่น
สถิติเด้อค่ะพี่น้องสถิติล่าง อันนี้เลขล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียวบ่ให้บนดิหั่น
พี่น้อง โอ้โห
นั่นเดียวบ่ท่านผิดจะเสียดิหั่น
ยังบ่ผิดจักเทื่อบ่ปู่
บ่เก้าตัวเก้าตัวบ่ท่านผิดดิหั่น
ค่ะ อันนี้คือหยังปู่นี่
โหนี่เรียกตัวมาตัวเดียว
ฮะ
<laughs> มาตัวเดียว
เรียกมาตัวเดียวบ่มาสามบนบ่ปู่
มาตัวเดียว
ฮะ
เรียกบนผู้หันมัก มันบ่มามันบ่เข้า
อ๋อ มันยังมันสูตรนั้นบ่เข้านะปู่ เอาพี่น้อง ปู่ให้แล้วค่ะ
นี่ นี่นี่เลขบนตัวเดียวนี่นี่นี่สูตรตัวเดียว
บนตัวเดียว
เออนี่เก้านั่นเด็ดนั่น
ตัวได้ปู เก้าบ่
เออนี่เฮ็ดบ้างหันนี่สองนี่
อันนี้สูตรบนนะพี่น้อง
ตัวเดียวตัวเดียวนี่ มันออกมานี่สอง
ตัวเดียวสองปูให้สอง
สามสามสอง นี่เก้าตัวเดียวนี่
งวดวันที่ 16พฤษภา 9ตัว
เอาไปใส่สามตัว นี่นี่
เอาใช่ตัวได้ปู
เดียว
นี่เด้กูยังบอกว่านี่เก้าตัวเดียว นี่แม่นี่แม่
เก้าตัวเดียว
ตรง
นี่นี่
มันสิอยู่อันนี้รักอย่างปูมัน
เด้
หลักหน่วยมัน
สิมา รักหน่วยจิ
นี่เด้สองมาหัน
94 95 96
นั่นนี่เรียกสองมาหัน บูหันมักสูตรนั้นมันมาสองหลักสิบบัน
ล่างบ่ปู
บางหันมันสองหลักสิบตัว
ปูก็เลยมักสองหลักสิบ
นั่นแหละตัวนี้ตัวนี้หลักหน่วยเห็นบ่นี่เก้าบันนี่
ค่ะ
โอ้ยสนุกเรียกมาเขา
อันนี้เลขบนเก้าอยู่หลักหน่วยเด้อพี่น้อง
เก้าตัวเดียวหลักหน่วย
บนเก้าหลักหน่วย ใครมีหลักสิบหลักร้อยจับ
นี่นี่ อย่างซุ่มใส่ไปใส่รถนี่4 5 6นี่บ่พลาดเลยนี่
คู่ใส่เลยประหยัดงบประมาณ
ใส่เก้าตัวเดียวหัน
4 5 6ไปใส่เก้า
นั่นแหละตัวเดียวหัน
ปูก็ให้ 4 9 5 9 6 9
ใส่ของมันก็ใส่ 9669 เท่านั้นแล้ว
นี่เท่านั้น
พี่น้อง
เพราะว่าเลขกันมา6กับ7
เอา เลขบนเด้อ4 9 5 9 6 9ปูให้สามคู่ เก้าเน้นที่หลักหน่วย เลขล่างปูก็ให้27 28 21
หกดับบนได้ปู
ฮะ
หกดับบน ศูนย์ดับล่าง
เรื่อง <laughs> นั่นแหละเป็นยังมากฉันเนาะ
จังว่า
หกดับบนเจ้าก็บ่ต้องเอา6 9
เก่ากับสี่เก่ากับหาเก่ากับพ่อตัว
อืม
ปูมักหาเก่าตัวนักแฮะ
49นั่นแหล้ว
4 9 5 9สามตัวสองตัวข้างตัวก็ว่ามันดับ
ตัวนี้เอาไปใส่ล่าง
เออ
ตัวบักหกนี่
เออ
ตะวันไปล่างได้ตะวันดับบน
นั่นแหละ
เน้นตัวเดียวเรียกปู27บ่ปู
27ตัวเดียวนะปูให้ตัวเดียว
27ปูเน้น
มาเข้าตัวเดียว
ปูเน้นตัวเดียว27เด้อพี่น้องเลขล่าง
นี่เด้นี่บ่มีอย่างไรนี่
ลงไหน
27นี่เด้มันเข้ากัน
มันคือเลขลักหยังปูนี่ปูนี่
ใช่
อันนี้คือเลขสูตรใดอีกปู
โอ้นี่อันนี้ก็บ่พี่แค่ลังมาตัวนึง นี่ ปูเก่าใจ 27นี่บางหันเด 3นี่
อ๋อปู คำนวณออกมาล่างมาตัวหนึ่ง
นี่เด3มันหันนี่
คำนวณออกมา1 2 3หมู่หันบ่หันนะปูเนาะ
นี่เดก้อนเมียงหัน นี่ มาตัวนึงตัวนึงคือกันเนี่ยนี่ก็ได้ ล่าง
6 7 8ตีปู
นี่6 7 8 ปูเก่า
อันนี้เลขล่างเด้อพี่น้อง
27ปูมักตัวนี้มันเข้าตัวนี้เลยมันเข้าตัวนั้น
27 เอาพี่น้อง มันเข้ากับตัวนี้
27ตัวเดียว
พวกสบายเข้ามาเลยปู
มาจะพอกับ
27พี่น้องปูเน้นให้27บนเด้อปูเน้นตัวใดปูบน
ใช่ บนมักปูมักหาเก้าไปมา
59เอาพี่น้อง59
59
ไปมักสี่เก้าก็คือไปไหนได้สี่เก้า
ไผมัก 49ก็เอา49
อันนี้แหละปูซื้อเบิดแล้วเนี่ยสามตัวนี่
แต่ว่าเฮาก็
สามตัวนึงเนาะ
ปูเพื่อความบ่ประมาทก็กลับนำพร้อมดอกเนาะ
นี่สามตัวนึง นี่สามคู่นี่
เลขมันก็บ่หลายคู่เนาะ
ก็แล้วแต่ผู้สิอยากได้ก็กลับบ่กลับบัดนี้
ค่ะ พิจารณาเอาพี่น้องค่ะผู้ใดอยากกลับก็กลับเด้อ
อยากกลับก็กลับเอา
แต่ส่วนมากมันสิบ่ค่อยหลุดหลักมันบ่ปู
บ่
ค่ะ
ซื้อเลขให้ติด4 5 6นี่ก็บ่มี4 5 6บ่ถือเลขไผก็สั่ง เลขบนบูบอกมาเลยคู่งวดเลย
ค่ะ เลขบนให้ซื้อเลขติด4 5 6เด้อพี่น้องถ้าบ่มีตัวนี้บ่ถูกว่าซั่นปู่บอก
บ่ถือเบิดปี
เบิดปีเลขออกเบิดปีตัวนี้แม่นความปู่อีหลี
เบิดปีเลย กันมากก็ตั้งไม่บ่หันก็012หั่นเห็นบ่หันที่สอง บ่ผิดจังหวัด
อืม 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 ปู่มีฝันมีหยังบ่แถมมาบ่
โอ้ฝัน
<laughs>
ฟันก็บ่เป็นสิปู
บ่ถูกปู
ฝันบ่เป็นเรื่องติ
ฝันมันมีแต่อย่างไรตัดแปดตัดแปดเพิ่นบอก
ตัดแปดออกบ่ ฝัน
เพราะว่าตัดแปดออกไป
<laughs> ตัดแปดออกติปู่ฝัน
ตัดแปดออกมาอีกแล้ว มันก็เรียกเจ็ดเพื่อตัดแปดออก
อืมปู่ว่า
ปูก็มักเจ็ดแล้ว
ในความฝันบอกว่าตัดแปดตัดแปดนะซั่นตัดแปดออกเอาพี่น้องตามนี้ล่ะพี่น้อง
ตัดแปด บอกยังเจ็ดตัวปู
บนสามคู่ล่างสามคู่นี่ล่ะบ่ต้องเล่นหลายตัวเนาะปู่เนาะ
นั่นละมีเท่านั้นบ่ต้องไปออกตัวอื่นอีกมีเท่านี้ละ
ค่ะปู่
ซื้อเลขให้ติด4 5 6บนกันบ่มีสี่ตนบ่ถือเลขนี่
ค่ะ
กูจะบอกให้นี่จังซี่แหละเห็นบ่
บัดยามซื้อเอาดีๆเพิ่นบ่เข้านี่ติ
ค่ะปู่
สามตัว
เพิ่นแลกไปเอาตัวไหมกว่ามัน
นั่น นี่เบิ่งยังหั่นมันผิดจักเสียนี่สามตัวสามตัวมาตัวหนึงรถบน
เอาแคปหน้าจอให้พี่น้องผู้ใดอยากเห็น
นี่
นี่คือสูตรบนของปู่เด้อค่ะ
สามตัวนี่นี่
4 5 6
ค่ะปู่
ถ้าบ่มีสี่ตัวว่าสามตัวติดนี่บ่ถือเลขบน
4 5 6จับคู่ใส่ 590นะพี่น้องปู่มัก 59
เห็นบ่หั่น มันบ่ผิดจักเสียอีหลีนี่แหละ นี่เบิ่งยังหั่น
อืม
นี่หั่นนี่
ตำราพารวยเลยปู่
6 7 8มันก็ออก72เนี่ยมันยังเท่าอยู่นี่ไหมบ่ถ้าปีเขียนไหมสามตัวนี่
ค่ะปู่
ยังพี่ฮอดพี่มาตั้งไม่อีกแล้วพี่ เห็นบ่นี่4 5 6นี่
ค่ะ
ปูมักเอาไปใช้เก้าตัวเดียว
ค่ะ
4 6 ใส่เก้าตัวเดียว
4 9 5 9 6 9 เท่านั้นปูมักตัวนี้
อืม
ปูมักเก้าไทย
แต่ไผอยากจับคู่ใส่
นั่นมีเท่านั้น
ตัวอื่นก็ได้เด้อนี่คือเลขคือที่ปูเน้น
เอาใส่สี่ตัวไผจะมักเอาไปตัวใดก็ได้นี่
ค่ะ
อืม
มีแค่อยู่นี่บ่ผิดจังหวัด
เอาเลขปู 38เด้อพี่น้องบนให้49
4 5 6
59 69ล่างให้27 28 21เอาปูให้เน้นหาเก้าไว้วง49ฝ่าพารวยก็ได้ เอาวงสองตัวเลยเนาะ
นั่นละใจรถ
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบพระคุณปูหลายๆเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าในเด้อจะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง FC เด้อค่ะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ